นะครับ เสร็จแล้วก็คุณก็มากดที่โอเค โอเคครับ ก็เลือก จะอ่านโค้ดนะครับ clear code test นะครับ มีการ test บอกฟังก์ชันหมด อ่านโค้ดดูก่อน ไม่มีโค้ด แล้วก็โอเค ครับ ไม่ต้องไปเคลียร์มัน มา มาดู ข้อมูลต่างๆ เช็คแข้ง เช็คไปเรื่อยๆ จะดูต่างๆ ซี วี ที ตำแหน่งเกียร์ว่าง แล้วก็กดโอเค มันก็จะฟ้องตำแหน่งต่างๆ ว่ามีอะไรบ้าง ที พี อยู่ที่เท่าไหร่ ครับอัพสตาร์ทเครื่องเลย ก็จะขึ้นไวมาก เครื่องตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ รอบมันขึ้นมาหมด นะครับ ตั้ง ที พี ก็ตั้งได้นะครับ มีอะไรอีกไหมนะครับ กลับมา ครับ ก็ดูต่างๆนะครับ เกียร์ ตำแหน่งตอนนี้ก็อยู่ตำแหน่ง P อยู่ อ่า เหยียบเบรกนะครับ ลองเหยียบเบรกดู ครับ เห็นไหม มันก็จะฟ้อง on ทันที ปล่อยครับ ครับ ไปทดสอบวิ่งได้เลย ระบบเกียร์นะฮะ เช็คได้ เครื่องมือก็โอเคตัวนี้ ครับ นะครับ ครับ นี่ ก็เลือกใหม่ก็ได้ รุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นเวอร์ชันนี้ ครับ สิบหก N ครับ ไปดูเครื่อง ดูแอร์ อ้าว มาเข้าแอร์ก็ได้นะครับ เพราะมันมีกล่อง อี ซี ยู อยู่แล้ว ก็อาจจะเข้าได้หมด แล้วกดโอเคครับ อ่า สรุปว่าแอร์เข้าไม่ได้ เก่าอาจจะเก่าเกินไปนะครับ มีทั้ง steering มีทั้ง อ่า นี่มีหมดนะฮะ ให้เลือก Cruise Control ระบบตัวกล้องตัวเครื่อง ถ้าเกิดมันมีปัญหาเยอะก็สามารถเลือกได้ นะครับ ได้เวอร์ชันได้
ฉันแอร์ยังไม่เปิดแอร์เลย
อ่า เข้าไม่ได้ครับ รุ่นนี้ระบบแอร์เข้าไม่ได้ นะครับ คราวนี้เข้ามาดูที่เครื่อง เอ บี เอส ไม่มี
ไม่มี
ครับ ไม่มีครับ เป็นรุ่นเก่า ถ้ารุ่นเวอร์ชันคือไม่ ไม่เต็ม ก็อาจจะไม่มีตัว เอ บี เอส ครับ คราวนี้ก็มาดูปัญหาเครื่องยนต์ ก็สามารถเครื่องตัวนี้ก็สามารถอ่านได้ นะครับ
ลองดูอุณหภูมิน้ำ
เอาได้ เดี๋ยวดูอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ เอาละครับ อ้าว มีปัญหาอีกแล้วครับ ไปเข้าที่นี้ ต้องรอนิดนึง เขาบอกให้รอก่อน ก็โอเคครับ เครื่องได้ เกียร์ได้ นะครับ จริงๆแล้วระบบแอร์ก็เข้าได้ แต่รุ่นนี้ไม่มีฮะ ต้องเป็นตัวที่ Full Option ถุงลมก็ไม่มีรุ่นนี้ เอาละครับ อันนี้ครับ หมายเลขกล่องเครื่องนี้ก็คือเป็น ไอ ดี อี สองสามศูนย์ นะครับ ปึ๊บ ก็จะบอกโค้ดไม่มีก็มาดูนี่นะครับ ก็มาดูออกซิเจนนะค่าต่างๆ แบตเตอรี่ได้ ปึ๊บ เอาละ ก็ดูแล้วครับ ตอนนี้ออกซิเจนมาแล้ว อุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิอากาศ ดีฟิเซอร์ก็หกสิบสี่ หกสี่สี่ นะครับ น้ำตอนนี้นะครับ เจ็ดสิบ ตามไปไหม กำลังขึ้นอยู่ไหม อุณหภูมิ
กำลังขึ้นอยู่ เปิดแอร์ช่วย เปิดแอร์แล้ว on แล้ว
ไวครับ เครื่องนี้ค่อนข้างจะไว สิบ เก้าสิบ เก้าสิบ ครับ แอร์นี้ก็คือแอร์ตัวนี้ on ลองปิดแอร์ครับ
รีเลย์แอร์ off แล้ว
ครับ off นะครับ Pressure Switch ก็ยังทำงาน หัวฉีดจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปด millisec นะครับ ลองเปิดแอร์ครับ จะขึ้นไปอีก ก็จะกินน้ำมันหน่อย อาจจะขึ้นไปสี่ก็ได้บางที แล้วแต่ อ๋อ โอเค ก็ไม่กินเท่าไหร่ เอส ซี วี ของ Step Motor ก็อยู่ เจ็ดสิบห้า แข้ง A on ได้เปิดแอร์อยู่เหมือนกัน Boost Sensor สี่สิบหก กิโลปาสคาลราคานะรอบออกซิเจนตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
เจ็ดสิบแปดละ
ก็โอเค เจ็ดสิบแปด โอเค เข้าได้ อ่ะ ลองเล่นดูฮะ ลองเล่นดู ห้ามสองตัวครับ ห้ามสองตัว